หนูขี้อ้อนค่ะ หนูชื่อเชอรี่นะคะ เป็นพันธุ์โกลเด้นนะคะ อ้อนขอกินขนมนะคะ เชอรี่ กินข้าวแล้วยังไม่อิ่มอีกใช่ไหมลูก กินข้าวแล้วยังไม่อิ่ม จะกินขนมอีก จะกินขนมอีก นางขี้อ้อนนะคะ กลัวแม่ <laughs> อ้อนแล้วอ้อนแล้ว นอนอ้อน โอเค จะอ้อนขอให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย จะขอกินให้ได้เลยใช่ไหม พันธุ์นี้เขาก็มีความน่ารักนะคะ แต่ว่าซนนิดๆ แต่ว่ารักเด็กค่ะ ชอบลงอาบน้ำในกะละมังแล้วก็ไปเล่นดินทำให้ตัวเปื้อนนะคะ ชอบเล่นดินทำให้ตัวเปื้อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมเชอรี่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาลงให้ดูใหม่นะคะ เชอรี่ เชอรี่ เอ๊ะ เอ๊ะ หงายท้องแล้ว นอนแล้วเหรอลูก